สวัสดีครับพบกับช่อง DB TOYS Model อีกแล้วนะครับผมวันนี้มารีวิวงานของ Grandista กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ซุนโกฮังร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้น2เนาะ ก็เป็นตอนที่สู้กับเซลล์นะครับ ด้านหน้ากล่องเป็นนี้ครับ เขียนว่ามีดราก้อนบอล Z ก็ Resolution of Soldier นะครับผม ด้านข้างนะครับอันนี้เป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นแรกเนาะ หน้าตาจะประมาณนี้เนาะนิ่งๆผมจะไม่ได้ตั้งมากนะครับ ด้านหลังก็เป็นร่างขั้นแรกรวมกับชุดของพิกโกโลนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ขั้น2รวมกับของพิกโกโลนะครับ ประมาณนี้ ด้านบนก็เป็นรถแมวทองนี่หลังจากแกะกล่องมาแล้วนะครับจะมีชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะเลยจะมีลำตัว ให้มาครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีแขน2คู่เนาะให้เปลี่ยน อันนี้แขน ข้อศอกจะงอนะครับผม เราประมาณทำท่าอย่างนี้เนาะ อีกคู่หนึ่งจะเป็นแขนแบบปล่อยธรรมดาตรงๆนะครับ หัวก็มี2หัว อันนี้เป็นหัวร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้นแรกเนาะ ผมจะประมาณนี้เนาะ หน้าตาจะนิ่งๆ ส่วนหัว ร่างนี้จะเป็น ตอนสู้กับเซลล์นะครับ เป็นร่างของขั้น2เนาะ ผมก็จะตั้งๆนิดนึง ก็ <coughs> อันนี้เป็น ผ้าคลุมของพิโกโลนะครับ ประมาณนี้ เอาสวมได้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีเป็นก้อนค้ำนะครับผม เดี๋ยวผมลอง ประกอบแบบหัวปกติก่อนแล้วกันเนาะ เอาแบบ ร่างปกติ ร่างขั้นหนึ่งแล้วก็แขนแบบนิ่งๆเนาะ จริงๆแขนมันสามารถเล่นได้ทั้งสองหัวเนาะ อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนเนาะ อันนี้คือร่างแรก ตอนนี้ก็มีแล้วก้อนน้ำแข็งก็ยืนได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ โกฮัง ซุปเปอร์ไซย่าขั้นหนึ่งที่ผมเป็นอย่างเงี้ย จะมีออกมาเป็นงานจับฉลากอีกตัวหนึ่งเนาะซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้ว จะเป็นตัวนี้ ผมจะทรงเดียวกันก็คือเป็นร่างขั้นแรกเนาะยังไม่แปลงเป็นขั้น2นะครับ แต่สเกลของตัวเนี้ยของ Grandista จะใหญ่กว่า อันนี้งานจับฉลากนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงตัวนี้เนาะ แต่เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบท้ายคลิปให้ดูนะครับว่าโกฮังมีกี่ตัวมีงานอะไรบ้าง MSP จับฉลาก ตรงนี้ก็จะเป็น พัง ขั้นแรกเนาะ ผมเพิ่งเคยลองใส่หัวนี้กับแขนนี้มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ส่วนผมนะครับ เหมือนจะมีประกายด้วยเป็นสีเหลืองแล้วมีประกายอยู่ เล็กๆแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย การปั้นหน้ากับ ปั้นตาเนี่ยสวยเลย ด้านหลังครับ ส่วนชุดก็มีการไล่สีเข้มสีอ่อนนะครับ อันนี้ชัดเจนเลย สีอ่อนแล้วก็ไล่เป็นเข้ม โอ้งานดีอยู่นะครับเนี่ย Grandista แต่ว่าลายกล้ามเนื้อเขาไม่ได้ปั้นจัดจ้านมากเนาะ ก็พอรู้ว่ามีกล้าม พอให้รู้ว่ามีกล้ามแต่ว่าไม่ได้ปั้นแบบคมแบบโหดมากอะไรเหมือนงานอื่นเนาะ จะเห็นเป็นกล้ามแบบเบาๆอะไรอย่างนี้ กางเกงก็ น่าจะต่อสู้มาพอสมควรนะครับก็จะมีรอยขาดอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นอีกแขนอีกคู่หนึ่งดูว่ามันจะเข้ากันไหมนะครับ จริงๆมันก็เล่นได้เหมือนกันนะ ไม่ได้แย่ไม่ได้น่าเกลียด นี่ เป็นแนวนี้ เหมือนกำลังเตรียมต่อสู้ก็ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองใส่ชุดของพิกโกโลดูนะครับ ตอนใส่เนี่ยเราต้อง ถอดหัวออกก่อนปึ๊บ แล้วก็ เอาผ้าคลุมเนี่ยคลุมเข้าไปเลย ต้องใส่แขนก่อนนะครับ แล้วคลุมเข้าไปเลย นี่ ทีนี้เราก็ใส่หัวล็อกเข้าไปอีกทีนึง อันนี้ก็คือเหมือนภาคเซลล์เลย เนี่ยชุดเนี้ยเหมือนภาคเซลล์มากเลย ก็คือภาคตอนก่อนสู้เนาะจะมี เสื้อคลุมของพิกโกโลไปแล้วก็ผมก็ประมาณนี้แหละ นี่ ใส่แขนนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นแขนตรงแล้วก็ใส่ผ้าคลุมนะครับ อันนี้ก็ได้ ก็เข้าท่าอยู่ นี่ แต่มันจะดูนิ่งๆเนาะ แต่ปกติผมจะวางท่านี้แหละแขนคู่นี้แหละนิ่งๆ เดี๋ยวผมลองวัดความสูงดูนะครับว่าหัวนี้มันสูงเท่าไหร่ หัวนี้มันสูงประมาณ24เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนเป็นร่าง ซุปเปอร์ไซย่าขั้น2ดูนะครับ หัวน้ำนี้ ก็ต้องถอดหัวออกก่อน ถอดผ้าคลุม ถ้าบอกมาดีอ่ะ เปลี่ยนได้ด้วย ก็เท่ ลองใส่กับแขนอันนี้ก่อน จริงๆหัวอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้งานเพราะว่า ร่าง2ผมมีงาน MSP อยู่2ตัวตั้งโชว์อยู่แล้วนะครับผมก็เลยเอาร่างปกติเนี่ย หมายถึงร่าง1มาตั้งแทนมันจะได้ดูครบร่างนะครับ อันนี้เป็นหัวร่างหัวหนามขั้น2นะครับ ประมาณนี้ สเกลน่าจะเล่นกับ งานจับฉลากชุดเซลได้นะครับ วางเล่นได้เหมือนกัน เอกลักษณ์ของขั้น2ครับดูง่ายๆครับผมจะตั้ง ในการ์ตูนจะมีไฟฟ้ารอบๆเนาะ เส้นผมมันจะถี่ แล้วก็ มี ประมาณเส้นหนึ่งลงมาข้างหน้าเนาะประมาณนี้ หน้าก็จะแบบกดๆและ นี่ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นแขน แบบเบ่งพลังดูนะครับ อันนี้ก็จะแบบ น่าจะเหมาะกว่าเนาะ จะอยู่ประมาณนี้ ชอบการลงสีอ่ะคืองานจับฉลากน่าจะแบบ ลงสีประมาณนี้ มันสวยอ่ะมันไม่แบบดูทื่อๆเนาะ งานจับฉลากบางชุดนี่แบบมันลงสีเดียวเฉดเดียวเลยไม่แบบไม่ได้ไล่สีเลยแต่ คือตัวนี้ทำดีอ่ะ ดูมีมิติมันดูแบบมันมีอะไรให้เล่นเยอะ เรื่องกล้ามปันไม่โหดนี่คือมองข้ามได้เลยเรื่องลงสีนี่ผมชอบมากเลยตัวนี้ ผมก็จะมี ระยิบระยับเล็กๆเนาะต้องมาดูของจริงนะครับถึงจะดูออก เดี๋ยวผมลองเอา โกฮังขั้น2ของ MSP มาให้ดูนะครับ เอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกัน ก็จะคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าขนาดมันจะแตกต่างกันนิดหน่อย Grandista จะสูงกว่านะครับ ไอตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้รีวิวนะเอามาให้ดูเฉยๆก่อน เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวแยกอีกทีเนาะ รายละเอียดดีเหมือนกันครับงาน MSP แต่ตัวเล็กกว่านิดนึง แต่ผมว่า MSP เนี่ยคือหน้ามัน ได้หน้ามันสวยกว่านะ เอามาแกงงานแกนก่อน <laughs> และยิ่งความคิดส่วนตัวผมนะ ยิ่งผมของงาน MSP เนี่ยคือแบบที่สุดเลย โคตรโคตรสวย สวยกว่างานแกนอีกมันคือแบบมันดูแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะ คือมองว่าแรกนี่โอ้โห ขั้นสองมันต้องอย่างนี้ เรียวแหลม สุดมาก อันนี้มารีวิวงานแกนนะแต่ว่าเอา MSP มาแกงซะแล้ว แล้วก็ MSP จะมีอีก ตัวหนึ่งไอตัวนี้จะไม่มีแบบรอยแผลเนาะ มันมีแต่มันเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ผมก็จะเงาเงาอีกเวอร์ชันหนึ่ง ตัวนี้ น่าจะแตกต่างที่สีด้วยแหละแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบ มีแผลจากการต่อสู้มีเลือดมีอะไรเลอะ หน้าเลอะตาประมาณนี้เนาะ คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวจะหาว่า ไม่ใช่คลิปเปรียบเทียบมันคือคลิปจริงๆมันคือคลิปรีวิวตัวนี้ เอาเก็บไว้ก่อน ใส่หัวนี้ใส่แขนนี้มันก็โอเคอยู่เนาะ เหมือนโกรธจริงอะแต่แบบอารมณ์มันไม่สุดเหมือนงาน MSP ตัวเมื่อกี้ ยังไม่จบ <laughs> เดี๋ยวผมลอง เปลี่ยนเป็นใส่ กรอบของพิกโกโลดูเนาะ จริงๆหัวเนี่ยมันใส่กับต้องใส่กับร่าง ซูเปอร์ไซย่าขั้นหนึ่งเนาะมันจะเหมาะกว่ามันจะเหมือนในการ์ตูนมากกว่า เพราะว่าในการ์ตูนมันไม่ได้ใส่ชุดนี้ เพราะว่าตอนเป็นขั้นสองมัน ถอดเสื้อออกแล้วเนาะ แต่เหมือนจะเห็นในโปสเตอร์หรือว่าตามเน็ตอยู่นะประมาณนี้ขั้นสองแล้วก็มีผ้าคลุม ประมาณนี้ ส่วนสูงของขั้น2นะ เมื่อกี้เท่าไหร่24เซน ตัวนี้ ต่างกันเซนเดียวครับตัวนี้25เซน เดี๋ยวผมลองใส่แขนเรียบๆกับร่างขั้น2ดู แล้วก็ใส่ผ้าคลุมมันจะ เป็นแบบไหนนะครับ ปุ๊บ เฮ้ย อันนี้โอเคอยู่ แบบว่าลุกนิ่งๆขึมๆ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ผ้าคลุมนี่คือทำออกมาดีอยู่นะ มีแบบไล่สีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีรอยยับอะไรอย่างเงี้ย รอยผิวทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาผมโชว์ในตู้ผมจะใช้หัวล่างหนึ่งเนาะ สำหรับผมร่างนี่คือเท่ที่สุดแล้ว แล้วก็เข้ากันด้วยนี่ ก็ประมาณนี้นะครับของงานของ Grandista Super Saiyan Son Gohan นะครับผมสามารถนำไปเล่นกับงานจับฉลากชุดเซลล์กับทั้งกำโตได้เลย สวยมากครับผมแนะนำว่าให้ไปหาเก็บมาตัวนี้คุ้มมาก ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่เมื่อก่อน ไม่เกินพันนะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe นะครับไว้ติดตามคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ